สบายดีป่าลุงมาสวัสดีครับ
สีเหลืองนอน
เฮ้ยหัว
ตาตะวันดูลูกตะวันตาตะวัน
โอ้ย
เออสวัสดีครับวะน่ะ สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง พูด
เอ้ยเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
เฮ็ดทำ
เฮ็ดอะไรเด้อเฮ็ดหยัง
ขม ขมกับบุได้
เฮ็ดหยังน้อท่านว่าเฮ็ดหยังน้อสบาย
ปูนี่นะ
เออลูกพี่
ดีตอน
ก็น้อง
แรงพี่น้องเอ้ย
กระปูมานั่งนี่
นั่งดีๆพักกันนั่งดีๆพักกันนั่งดีๆเลยนั่งลง
นั่งดีๆ
ยังต่างของต่างต่างเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
คอยคอยเห็นต่าง
มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้อง
บักสูงนะ มาจากมามา
ข่าวดี
ดูสินะ ลองสำ
มี แม่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยจากนครราชสีมาพู้นแหละเพิ่นที่ เคยฝากของให้แหละพี่น้องเอ้ยฝากหมักสุกโอหมากเกี้ยงนั่นแหละ เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ช่วงดำนา แล้วบ่ แต่เพิ่นฝากมาใหม่อีกมื้อนี้ก็ ฝากมาให้รางวัลคนขยันซอยแม่เฒ่าเลี้ยงงัวบาดนี้ตั้งใจเลี้ยงแล้ว
นั่นเรียกหนากัน
ตั้งใจเลี้ยง โอ้คนน้อยคนนี้ก็ได้ได้นี่ปะลุงเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ห้ามเอาอยู่บ่ห้าม นั่นเฮ้ยมานาน
มาดิ
มีข่าวดีมาแจ้งมาบอก โอ้
อืมอะไร
ย
อืม
ข่าวดี ป้าพี่น้องเงินเป็นปึกเลยมานี่ มันยังได้เงินกี่พี่น้องเอ้ยเงินกี่ผสมเงินบาท
ฉันกันฉันกันฉันกัน อืมกอกเลย
วางไว้ก่อนสบายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุงป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง เสียง
เซลพาวเวอร์วะลูก น่า
บัว
แม่หักฝากเงินมาให้
บัว
หนึ่งพันบาทพี่น้องหนึ่งพันบาท
บัว บัว บัว
มันฝากมามือนี่แหละจ้ะก็เอาให้เลย
บัว
เออค่ะ ฝากมาหนึ่งพันบาท
กูลุกกูลุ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 
ยังไม่ถึง มีสียังเห็นเลย
มันฝากมาให้แม่ย่าสองร้อยบาทพี่น้องไม่หนึ่งพันบาทอะไรพี่น้องปันกันแบ่งกัน สองร้อยบาทแม่ย่า เออ
เออพัน
เหลืองสี
ได้หาเด้อได้สองร้อย
แล้วก็ให้
สีม่วง
บาทเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเด้อได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สี เหลือง เมืองดิ
ถึกเลขถึกหวยเด้อร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง
กันหน่อยตายบ่
สุขภาพ
ไม่รู้จะใช้
แข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็อ้าว
ถึกเงินถึกเงินถึกทองได้ทองเงินและกองทองแล้วมาเด้อร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ แล้วก็น้องเหนือ
ไปเถอะคุณน้องเหนือเลยจับบ่
อ่ะ อ่ะน้องเหนือ
เอามาจับพี่จับก่อนนี่อันนี้
อ่ะน้องธันวา
เอานี่ อู้
โอ
นี่คุณอยากยุ่มเลยคุณ
้ ให้น้องธันวาไปซื้อ
เป็นเพิร์ด
หกร้อยบาท
เป็นพืชดิ
ฝากมาให้น้องธันวาหกร้อยบาทเด้อได้รับแล้วเด้อคุณยายเด้อคุณแม่เด้อ
เป็นเพิร์ด คุณแม่
อ่าถูกผม
ของห้ำน้อย หกร้อย
ผมทำหน่อย
แล้วก็ ไปจะเอาปึกหน่อยปึกใหญ่
เอาเท่าไร
แต่ว่าเขาเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องอันนี้นะเป็นเงินกีบของน้องเนยกับน้องนัชชานะคนละหนึ่งร้อยบาทแต่ได้เป็นเงินกีบเด้อคุณยาย
เอาเจ้าก่อนเอา
ไปสิเอาเอาปึกใด
อันนั้นนี่
เอาปืน
อ่าคือ
นี่
เอาปึกใด
ว้าตัวคุณมากลาย
อ่ะเอา นี่
สองมือ
จับจับไว้ไม่นำแหลบไว้ให้ นี่
น้องนัชชา
อ่าน้องนัชชาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มา ได้หับแล้วแม่
นะครับไปที่คุณแล้วสองร้อยบาท
นี่ มาห้ามได้ค่ะ นี
ก็จะจับนำ
่ มาห้ามไว้ซื้อแพมเพิร์สมาห้ามกะ
คุณลูกลูกหยับยม <laughs> อ้าตัวดึงมือไว้
ต่อไปนี่ก็ ซื้อขนมได้ต่อไปนี่ใหญ่กว่านี้นี่พี่น้องเลย
กินไปเลย
ขอบคุณหลายๆเนาะที่ช่วยเหลือมาตลอดเพราะว่าสิเป็น ของใส่นั่นแหละน้ำปูน้ำปลาเพิ่นก็ฝากมาให้จากจากฝั่งไทยเลยแต่เพิ่นก็บ่เคยถิ่มเคยปะครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องช่วยเหลือมาตลอด
มีแห้งลำรวยลำรวย
ดีมีแห้งร่ำรวยกว่าเก่าเด้อขอบคุณ เอฟ ซี นำที่คอยรับชมคลิปให้เนาะ บ่ถิ่มบ่ป้าขอบคุณป้าลุงเบ้อสุขุสุคนผู้ใหญ่ใจดีเห็นแหละ
มีแห้งลำรวยลำรวยเด้อ
ที่เคย support ครอบครัวเฮาเนาะเฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อขอให้มีความสุขหลายๆ
ปังปังเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณ
คุณยาย
คุณยายจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณยายให้คุณยายอยู่ดีมีแฮงเด้อจากคุณยายให้ร่ำรวยเด้อจ้า
จ้า
ขอบคุณเลย
ว่าทีละคน
ขอบคุณเด้อจากคุณยาย
จ้าร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ ดีไม่แห้งปะลุงคอยเบิ่งคอยชมคลิปให้บ่ถิ่มบ่ปะซับส้มมาตลอดเนาะ ถึงคลิปมันก็ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ <laughs> บ่ได้หนีจากเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ยาก
อืม คือเพิ่นนี่ก็เก็บไว้ไปโรงเรียนนำ
อืม
ไปซื้อขนมนำโอเคบ่
เก็บไว้
โดย
โดยแบ่งปัน
อืมรู้จักตัวใด
อืม
เพิ่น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 อยากได้หลายใบ
แม่นฝากมาหนึ่งพันบาท
ไปเอาเมียนไปเฮาไปเลยงัวเฮา
ก็สิไปพากันไปเลี้ยงงัวต่อ
ไม่แพ้จะไม่จากไร ไปสามี
อืมแบ่งปันกัน
ไปสามีไปเรียน
ไอ้เนยยกดูค่ะคือคือร้ายแท้ของน้องเนยนะ
โอ้ป้าตัวปึกๆอยู่
<laughs> ของน้องเนย
ปึกไม่เท่าเขาไม่เท่าสองใบ
ทำไมถาซองปะ
ก็ได้ไล่กว่าห้าว
แม่นทำไมถาได้หลายกลัว
นั่นหูจักเลย ได้หลายกว่าเฮาเพิ่นว่า
ได้หลายกลัวร้อยหนึ่ง
ร้อยร้อยหนึ่งกับสองร้อยได้หลาย
ไม่เท่าขยันเฮ้ย
สองร้อยสองร้อย
ไม่เท่าขยันเลี้ยงงัวเก่ง อืม
ไป
อ่ามาห้ามกับไปเก็บไว้บัดนี้ลูกเก็บไว้
เอาไปเมียนเด้อเก็บไว้ที่ทง เอาไปไว้ที่ทงปื้มพุ่นบ่พุ่น
อืม
ข้างในพุ่นไป
แม่น
ไว้ที่ทงอองน่ะ
ไว้ใส่ถุงออง
เอาคันละบ่แม่น
บรรยากาศมัน
หืม เจ้าคันเลยเด้
หมูกำลังหิวอยู่ตอนนี้
หมูกำลังอิวหิวว่าซั่น
มันก็หูจัก หูจักจืดบ่
ถุงเอาในเงิน
น้องเนยเพิ่นสิมาหยอดกระปุกไว้หลังจากที่ได้หยอดไว้ เก็บน้ำหั่นแหละ
สั่นลงก่อน
เนยเงินเก็บรายได้เนย
อืม
อืมหมูหิวแล้วบ่จักนี่ หมูกำลังหิวเพิ่นว่านาซาได้เอาไว้ใช้ไว้ทุ่งอองเออไว้ก็บ่มีอันไปเอาดอกอ่ะซาเอ้ย
เขาก็หลีบ่มีเก็บของเธอได้ฮะ
ป้าไว้อยู่เที่ยงแม่น้ำน่ะปลอดภัย
ร้อยหนึ่งก็มี
ใช่ อืมเก็บไว้ไว้ไปโรงเรียน
เที่ยงพอได้ไม่น่าปลอดไฟเลย
อืม
ไม่ไปเอา
มันจะออกดอก
มีเงินเงียน
อืม นี่น้องเนยเพิ่นก็ได้มื้อนี้แหละเพิ่นก็หยอดกระปุกไว้
ดึงดึง เอาดึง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 
หาก็สิหยอดนี่แหละปะลุงเอ้ยว่าตรงๆ <laughs>
มือนี่เอาใจไว้
แต่สองมือ
ไปช่องมือแหละเสือจะพัน
เมื่อวานนี่ใส่ร้อยหนึ่งมือนี่ใส่
บ่แม่น
ฮะ
แต่หึงแล้วร้อยหนึ่งนะบ่แม่นมื้อวานมื้อวานนี่บ่ได้เงิน
เออมือซื้น
อืม
มือซื้นนี่หยอดร้อยหนึ่ง
หลังจากที่บ่ได้หยอดมาเป็นรายเดือนว่าสิ
เออบริโยชน์สิ
ตั้งแต่บังห้ามเกิด
หากจะมาจอดท้องเถื่อนี่
อืมหาก็สิมาหยอดนี่แหละ
อ้าวที่มาคุบเอาหมูเอ้ยแล้วนั่น หอยหมูพี่เจ้าแล้วนั่น
น่ะ
โอ้ยกูบ่ลง
โอ้ ใบสาวพันบาท
หาใบ
เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาแหละ ไว้ไปเรียน
อืม เบิ่งกันเอาเบิ่งกัน
อืม
มันบ่สบายเนาะมันบ่มีแบบไข่แบบทั้งปากมันน่ะ
อู้เห็นไหม
อืม
เอาสบายโลดเท่โลด
ขายบ่ได้ได้ก็มีบ่งขายมันบ่ได้ยากได้
นั่นคือของเอลีน่ะบ่ยัง
อืม
เออ
เขาจกกระดังโลด
อันประเภทพวกแนวหยอดนี่ต้องหาถูกรถ
โอ้เห็นไปแสน
พอมาห้ามก็ไว้แม่สิหยอดให้ลูกยังบ่ได้เก็บเงินให้ลูกเลยมีแต่เอาแม่เอามา
มีบ่
ซื้อแพมเพิ่นเพิดเบิด
โอ้กูลูกไปสิตก
พาไปหาหมอหาหมอมีแต่เงินหมอเลย
ว่าไปแต่ปักโซ่กูลูก
มันก็สิคืนเธออยู่ดอก ผู้ใหญ่ใจดีอันนั้นน่ะไว้ก็จะจำจำไว้หั้นแหละเงินเงินหมอก็ส่วน
เด้อเอาหยอดไว้บ่
พ่อแม่บ่เอาดอก
แล้วก็พุกไว้บ่
เอาไว้ให้เพิ่นบัดเพิ่นใหญ่หั้นนะนี่คืออั่นเงินป้าลุงให้
เล็ก
ถ้าเพิ่นใหญ่ส่ำน้องเนยเพิ่นสิรู้จักดอก
ซื้อกันแบบมันไหม้นะไหม้
อือ
อืมแบบเป็นไม้หยอดเป็นไม้นะ
เงินเพิ่นน่ะบ่มีอยู่ตอนนี้นะ
เดี๋ยวไรเพิ่น
เอาบ่เออเอาหยอดสิหยอดไว้คืนเพิ่น
ปืนตกเซยคือ อ่ะคือคืออ่ะให้เอ้ยอ่ะเอ้ยหยอด
ป้าแพนก็เอาให้เทื่อละร้อยสองร้อยป้าแพนเอาให้ฝากมาให้เทื่อละร้อยบ่แม่นเงินป้าแพนให้บ่แม่น สี่ร้อยแล้วบ่ห้าร้อยแล้วแหละป้าแพนให้มาหำน่ะ
เอาไปเมียนเด้อ
เงินเหรียญ
เงินเรียนก็มี คือบุกรบากบาทนะคือประโยชน์ได้บาทนะมาห้า
เงินเหรียญ
อือ
บาทสิบบาทนะมันสิเสีย
บักบักบาทก็ให้มาหยอดไว้
อืม
อือ
มันบ่เสียได้อยู่
เฮาน่ะอยู่ในนี่เฮาน่ะบ่เสีย
บาท
ยังเป็นปองแม่ง
อันนี้ไว้อันนี้ไว้ซื้อตลาดอันนี้
ซื้อเงินกีบเอาซื้อตลาดบาทหยอดไว้
ไว้ซื้อตลาดไว้ซื้อขนม
เงินใบบาทสบาทคือบ่อะไร
อันนี้
ไปไหน
บ่เอาไว้รถ
อันนี้ อันนี้ เอาของเอื้อยมันตก
บ่หยอดก็ได้ใบซาวบาทน่ะหยอดซะน่ะพอมันสิบ่มีเงินซื้อขนม
เอาหมูมันตกตลาด อืมเจอแต่หมากบาทนั่นแหละมาสิบห้าบาทนะหยอดไว้
อืมหยอดแต่หมักบาทนั่นแหละ
หาพัน
อืมมีเก็บ
อันนี้ อาจิอาจิอาจิเออจะอาจจะได้หมูเขานี่ได้หมูเอื้อยนี่ ได้แต่หมูเอื้อยนี่บ่
อู้ไหลเป็นยังไง
มันบุ้มเฮ้ย
อ้าวตาก็หายด้วยยังก็เลยตาหาย
อ้าว
ตา
น่ะ
ตาจะได้
หาย
มันยังยัดได้อีกเป็นเท่าใดผู้ใดหาเนย เอามันจนยัดบ่ได้ผู้จังเปิด
ตกลง แหกปากบ่เปิดนี่
จังว่า บ่ยากดอกเปิดน่ะ
เอาอีก
เปิดสังหารแล้วเปิด สังหารแหละ
จังหันหมูบ่
อืมคั่วเลยติ คั่วขางเลยบ่แฉะ
อืม
นะเอาของเอื้อยนะ
ปกติ
ใช้นักนักอยู่บ่ฮัมให้น้องเรียนซะกันเด้อเนย
นั่งเล่นด้วยค่ะ
เออโอ้ของบังฮัมแม่สิซื้อมาให้เด้อลูกเด้อ
นักเรียนเอ๊ะเอาลงมานี่ล่ะ
ของน้องเนยน่ะนักคึกๆพี่น้องเอ้ยจักสิมีเท่าใดล่ะก็
เอ๊ะ
ของเงินมีเงินใบแสนใบร้อยมันก็มี
บ่ฮู้
ของน้องหลีดบ่ย่างยังเลย
ของน้องหลีบ่ยังพี่น้องเอ้ย
อีช้างเลย
น้องหลีบ่สิบ่มีเงินเก็บเท่าน้องเนย
เข้าบ้านก็เช็ด
น้องอาซ่าก็หาก็สิมีเงินเก็บนี่แหละน้องอาซ่าก็ได้ตั้งแต่มาอยู่นำน้องอาซ่า
เข้าบ้านก็บ่ย่างเลยเงินเธอ
เฮียนเก็บไว้
อันนี้คือเธอเก็บไว้อยู่พี่แล้วมันจังย่าง
ถ้าเก็บยังหน่อยผู้ ตะกี้คือเออลีเอากระปุกออมสินสีฟ้าให้เฮา
ไป อืม
เธอบ่ได้เอามาเทียงเธอได้ประจำอยู่พี่มันละยัง
อืม ถ้าอลีบ่หยอดก็ขอน้ำอลีกระปุกสีผ้าน่ะบัดเราออกมาน่ะอลีคันเจ้าบ่หยอดแน่เฮาเด้อกระปุกนะเฮาว่าหยอดว่าซิ
มันหยอดเฮาจะหยอดนะแกบริยาดอกเฮา
น้องเพิ่นพอยังมีเก็บอยู่เขาก็ได้ เก็บมื้อละหยอดมื้อละสิบมื้อละซาวอันได้มาก็หยอดไว้
อันนี้ อันนี้
ได้เงินใบสิบก็มาไว้
อืม
นี่ กันเทินกิ้วก็มาได้
อืม
เป่า
แม
ซื้อกิ่น
น สิกระเป๋า
ซื้อกินน้ำ
ทำมาทำดิน
มันมันไปจากลิ้นเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนหั้นแหละเนาะ
ไอ้กูก็ลูกกูตกเลย
แตกหวักดิใช่
ผู้หัวดาวก็ได้ เราขั้นเบ็ดได้จะขั้นน่ะ
อันนี้ อันนี้
ได้สี่สิบปลาย
กูลูกกูอยากได้กูอยาก
หาก็ได้สี่สิบ
ยังงาบังได้เลย
ยอมดู
เอาไปเรื่อยๆเพิ่นสิได้
ยอมดู นี่
โอ้
มัน
ฮะ
แม่น
ได้ใส่
นักเสือเลยดิ
อันนั้นเป็นไร
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันมีบาดลายเห็นมันก็บ่นัก
มีแต่เงินกีบพอนั้นน่ะ
อืม มันจะคาดไปเลย
ใบแสนยังมี
โอ้บาทไปเต็มหันได้หลายโลเนี่ย
อืม
เต็มได้ได้สามสี่โลโหจ้ะ
โฮมไว้ป้าลุงว่าสิคอมเมนต์แล้วป้าลุงก็สิคอมเมนต์บอกว่าน้องเนยขอยืมเงินหน่อย <laughs> ให้ยืมบ่
ให้ยืม
ให้ยืมโอ้น้องเนยใจดีให้ยืมเด้อป้าลุงเอ้ย
มึงดูหาจะประกอบเอาถุงเลย
ให้ยืม
ให้น้องเบิ่งแน่เด้อนะจ้าให้น้องจับเบิ่งแน่
ดอกเช้าบาท
บ่ยืมสิบบาทเอาดอกเศร้าบ่ บ่ชักซ้
เก็บภาพบรรยากาศเพียงสมีเด้อป้าลุงขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิป
ำ
พอกันคลิปหน้าป้าลุงจ้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุงเร็ว
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายสบายดี